ไปค่ะเบ
พี่
เบลค่ะพูดถึงความรู้สึก
ล
ลูกสายที่ดีเหมือนกันค่ะ
ในวันนี้
ค่ะก็เป็นโอ้โหโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตนะคะ ได้มีหุ่นขี้ผึ้งนะคะกับ Madame Tussauds ค่ะ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัวหุ่นขี้ผึ้งของเบลล่าราณีเองค่ะ
ตอนที่รับการติดต่อไปยังไงบ้างคะ
ตอนเขาติด
คือจะบอกว่า process ของการคุยกันกับ Madame Tussauds ทำมานานมาก แล้วก็อุบโปรเจกต์นี้ไว้นานมากๆเลยค่ะ ก็ตอนแรกได้รับการติดต่อมาก็เอาจริงก็แบบเออตกใจนิดนึง เพราะว่าเราอ่ะก็เคยมาดูใช่ป่ะคะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเออจะมีเราในวันนี้ที่แบบจะได้มาร่วมงานกับ Madame Tussauds ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ
ครั้งครั้งแรกที่เห็นหุ่นเป็นไงบ้าง
เห็น ขนาดไหนยังไง
ก็อึ้งเหมือนกันค่ะตะลึงเลยคือตอนแรกได้เห็นเป็นรูปก่อนก็รูปก็รู้สึกว่าเหมือนแล้วแต่พอได้มาเห็นตัวจริงของหุ่นอะนะคะ คือ detail รายละเอียดอะไรต่างๆคือมันใช่มากแล้วเบลก็คือไปยืนจ้องเหมือนจ้องตัวเองอยู่แล้วแบบตาเหมือนมากอะไรเหมือนมากคือแบบไรผมอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหมดเลยคือแบบดีใจมากๆ
เออ
เขาบอกว่าเหมือนถึงยันเส้นเลือด
เลยค่ะ
ยันเส้นเลือดอืม
อะยันเส้นเลือดมันจริงไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือมีการมาเก็บงานที่ไทยต่อด้วยในเรื่องของแบบสีผิวอะไรอย่างเงี้ยเบลก็คือได้มายืนเทียบกับหุ่นอีกรอบหนึ่งที่ไทยด้วยค่ะ
อ่ะ
ตอนตอนเก็บงาน
นานแค่ไหนเบลระยะการทำเตรียมเตรียมงานปั้นหุ่น
โอ้โฮเบลคิดว่าคืออ่าตอนที่เบลได้เริ่มเข้ามาแล้วอะนะคะคือประมาณประมาณครึ่งปีได้ค่ะคือทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเอ่อระยะเวลาในการคุยหรือว่าการเตรียมงานอะคือนานมากคือแบบสองปีได้มั้งคะ
เออ เออ
เห็นว่าตอนไปทำมันยุ่งยากมากเลือกลูกตาเยอะมากใช่ไหมเบล
ใช้ระยะเวลา ยากค่ะ แล้วก็ต้องเอ่อเหมือนก็คุยกันว่าเราจะยืนแบบโพสท่าไหนหรือใส่ชุดอะไรเครื่องประดับแบบไหนที่จะพอดีที่สุดในการที่ตัวหุ่นของเราจะได้ไปทั่วโลกแล้วเราก็ไม่ใช่แค่เป็นตัว
เออ อืม
character หรือตัวละครเท่านั้นจากบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันเป็นการ present ถึงความเป็นไทยได้ใส่ชุดไทยแล้วก็ได้
อ่า
present ความเป็นไทยออกไปให้ทั่วโลกด้วยอะค่ะเพราะว่าคือก็มีจองไปหลายประเทศแล้วมีไปแบบลอนดอนไปจีนไปไต้หวันแล้วก็หลายๆประเทศค่ะ
เขาต้องเดินสายเยอะเลยใช่ไหมคะ
ต้อง World Tour เหรอ ใช่ค่ะ ตัวไม่ได้ไปส่งหุ่นไปค่ะ
เออ ยิ่งยิ่งเขามีการ request ก่อนที่
จะเห็นหุ่นด้วย
หุ่นจะปั้นขึ้นมาอีกเบลรู้สึกภูมิใจไหมว่าเฮ้ยเราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงไทยที่ได้ได้ส่งออกความแบบภาคภูมิใจของเราออกไป
ค่ะ ภูมิใจแน่นอนค่ะแล้วก็ดีใจมากขึ้นด้วยที่เอ่อเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยด้วยเพราะว่าเป็นหุ่นที่ได้ใส่ชุดไทยหุ่นแรกด้วย
เออ เออ มันมันยิ่งกว่าการเอา คือเบลล่าไปก็คือความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก
ใช่ค่ะก็คือเหมือนคนก็จะได้รู้จักเบลมากขึ้นในฐานะนักแสดงแล้วก็ได้รู้จักเอ่อชุดไทยและความเป็นไทยด้วยผ่านหุ่นขี้ผึ้งของเรา
อืม ที่สำคัญผลงานของเราก็อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะก็เพราะว่าเอ่อได้แรงบันดาลใจก็คือจากบุพเพสันนิวาสเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ในมุมมองของเราจริงแล้วการที่คนคนหนึ่งจะมีหุ่นขี้ผึ้งเป็นของตัวเองจะต้องเป็นคนยังไงอะพี่เบล
<laughs> จะต้องเป็นคนยังไงเหรอคะก็เอ่อ
เออ
ไม่กล้าพูด <laughs> เอาเป็นว่าเหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำออกไปมากๆแล้วก็ผลงาน เอ่อละครชิ้นเนี้ยมันได้รับ เอ่อความสำเร็จประสบความสำเร็จไปไม่ใช่แค่ไทยแต่เป็นทั่วโลกด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Madame Tussauds รู้สึกว่าอยากจะมีแบบหุ่นขี้ผึ้งที่เป็นของเบลเป็น character ของเบลค่ะ
ให้เบล ให้เบลฝากเชิญชวนหน่อย คนที่อยากเห็นเบลร่างร่างหนึ่ง
อีกหนึ่งร่างมันเหมือนมาก
เหมือนมากเลยนะคะหุ่นขี้ผึ้งเบลล่าค่ะ
ตามเนาะ
ก็มาดูได้ที่ Madame Tussauds นะคะ ตั้งแต่เอ่อสิบโมงนะคะถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
อืม
มาดูได้เลยคือแบบเบลเห็นแล้วเบลยังขนลุกเองเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนมาดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
อ่ามา เรื่องหนึ่งเบล พี่แอนมีหลายคนมีคนไปตั้งกระทู้ถามว่าทำไมเบลล่าไม่เคย
ในพันทีว่าทำไมไม่รับ เล่นละคร
เล่นละครกับพี่เป็นแล้วพี่แอนมัน
แอนเลย
โอ้ย
มันเกิดอะไรมีอะไรหรือเปล่า
มีอะไร
ไม่มีอะไรคือความจริงประเด็นเนี้ยไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคือ
เออ เออเออ
เออ
ถ้าทุกคนได้ดูสัมภาษณ์เบลอะเบลก็คือจะพูดบ่อยมากๆว่าแบบเออพี่เบลเอยพี่แอนเป็นไอดอลของเบลแล้วก็เป็นแบบนักแสดงที่เบลชื่นชอบมากๆค่ะ
เออ
คือพี่แอนอะมีติดต่อเข้ามาหนึ่งครั้ง แต่ว่าคือเหมือนด้วยระยะเวลาด้วยคิวหรือว่าปัจจัยหลาย ๆ อย่างก็เลยทำให้ครั้งนั้นไม่ได้ร่วมงานกัน
เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าแบบยังไงก็จะได้เจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วในอนาคตอะค่ะ
เออ กลายกลายเป็นคนจับไปโยงมั่วซั่วแบบแบบเอ้ยไม่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยรักพี่แอนมากค่ะ
เบลไม่ได้กลัวเข้าห้องดำใช่ไหมเวลา
<laughs> ไม่เออ
ค่ะ
เล่นละครกับพี่แอนอ่ะ
ไม่ได้กลัวเข้าห้องดำกับพี่แอนใช่ไหม
ไม่กลัวค่ะคือเอาจริงๆ
อืม
ถ้าได้มีโอกาสได้เล่นกับพี่แอนก็เหมือนได้ได้ทำงานร่วมกับไอดอลของเราอะเราก็อยากทำด้วยอยู่แล้วอะค่ะ
เออเออเออ เออจริงๆที่ผ่านมามีการเคยเคยแบบทาบทามกันมาก่อน
เออ
ใช่ค่ะ เคยคุยกันหนึ่งครั้งค่ะ
หลังจากนี้ถ้าติดต่อมาไม่ปฏิเสธแล้วไหม
คือถ้าคิวได้หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ
เออ
พอมีดราม่าขึ้นมาเกิดได้คุยกับพี่แอนบ้างไหมคะ
เออ
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะ คือน่าจะตอนที่เบลอยู่ต่างประเทศมั้งคะ
แต่เรากลัวไหมว่ากลัวจะมีคนเข้าใจผิดและเชื่อไปตามคอมเมนต์ที่แบบว่าโอ้โหไปแบบจับโยง
ผมไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่แอนเป็นไอดอลเป็นไอดอลในด้านยังอะไรยังไงบ้างฮะ
ในในด้าน
โอ้ก็หลาย
ด้านหนึ่ง
ๆ อย่างเลยเรื่องการแสดงพี่แอนก็สุดยอดอยู่แล้วแล้วแบบมาเป็นผู้จัดอีกอะไรอย่างเงี้ยเบลจะบอกว่าตอนที่เบลเรียนโทอ่ะเบลทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทพี่แอน
อ๋อ
เป็นเล่มจบของเบลค่ะ
เออเออ
เออ
ก็คือได้ไปศึกษา
ใช่ค่ะ
ศึกษาเกี่ยวกับบริษัทเขาด้วยเออ
ใช่ค่ะ
แต่เบล
แต่ว่า แต่แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันสักทีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เบลก็เชื่อใช่ไหมว่าพี่แอนจะเข้าใจนะตอนนั้นที่เราแบบปฏิเสธไปว่าคิวมันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
พี่แอนเข้าใจค่ะเพราะว่าพี่แอนก็ทำงานตรงนี้มานานแล้วก็เหมือนอยู่วงการเดียวกันนะเนาะก็เออแบบเข้าใจปัจจัยหลาย
เออ อืม อืม
ๆ อย่าง
อืมไหนลองคาดคะเนซิว่าถ้าเบลล่าต้องร่วมงานกับพี่แอนทองประสมที่เป็นผู้จัดจะเป็นแบบไหนเวอร์ชั่นไหน
บทบาทไหนดีคะ
โอ้โห
เออ
ให้พี่แอนเขาเสนอ
<laughs> หรือหรือ
เดี๋ยวไม่กล้าพูดหรอก
หรือเราต้องขายเราต้อง present ตัวเองออกไปไหมว่าเออหนูมีดีนะคะพี่แอน
<laughs> โอ้ยเล่นได้หมดค่ะ
เออ
แต่แต่เคยเห็นละครพี่แอนเขาแต่ละเรื่องก็คือ
เออ
เข้มข้น
เออ
เอาจริงๆ
เออ
คือถ้าได้เล่นมันก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือของตัวเองอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
อืม
แต่เบลก็คือแบบได้ยินแบบขนานนามของพี่แอนใช่ไหมว่าเนียบทุกอย่างอะไรเงี้ย
ก็ดีแล้วเราจะได้เก่งไง
เออ
เออพร้อมเออ
สู้ได้ไม่ใช่เรื่องอะไรนะเป็นแบบรับมือได้พร้อมเลย
เอาเป็นว่าเตรียมใจเหรอไม่ใช่เออเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมให้พร้อมแบบทุกด้านละกันค่ะ
เออ เออ เออเออ
อาจจะต้องเคลียร์คิวแบบทุกอย่าง
ซึ่งซึ่งแฟนๆก็รอนะรอรอแบบ
แฟนๆรอแล้วนะเออ
รอตั้งตารอ
ค่ะ ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้ค่ะ
เอ้
อ่
ย
อยากอยากให้เบลบอกกับแฟนๆบางคนที่เขาแบบแบ่งกันเป็นพรรคเป็น
า อาจจะเข้าใจ
เอออาจจะแบบแบ่งคิดมากไปคิดมากไปแทนเรา
พวกเนี้ย เออ มันดราม่า
ไม่มีอะไรเลยจริง ๆ ค่ะ คือเหมือนเราก็เป็นทั้งแบบนักแสดงร่วมช่อง แล้วก็อยู่สังกัดเดียวกันด้วยยังไงก็แบบเป็นพี่เป็นน้องกันไม่มีปัญหาอะไรกับใครเลยค่ะ
Love พี่แอนเนาะ
love พี่แอนมากค่ะ
แล้วพี่แอนค่ะ เนาะโอเค
โอเค ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเบล